สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ Money Morning ทันโลกการเงินยามเช้าประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ คุณผู้ชมอยู่กับผมตั๊กสิริกรที่มนเทียนครับ
และนุ้ยสุตาสุธีพิเชษพันธ์ค่ะได้เวลามาติดตามข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและฟังคำแนะนำจากนักวิเคราะห์เพื่อปรับพอร์ตกันค่ะ
เช้าวันนี้เรามีคำเตือนถึงบรรดาผู้ประกอบการร้านอาหาร
อืม
ต่อไปนี้จะจัดโปรโมชั่นอะไรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำบุฟเฟ่ต์ในตอนนี้ต้องมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะว่าเคสล่าสุดกรณีล่าสุดเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเนี่ยครับหน้าเพจ Facebook ของร้านอาหารชื่อดังนะฮะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นในเชียงใหม่เนี่ยเขามีการเผยแพร่ข้อมูลกันมาว่าตอนนี้ต้องยกเลิกโปรโมชั่นเครื่องดื่มมีฟองนะฮะในบุฟเฟ่ต์นะฮะ
ค่ะ
คือเบียร์นั่นเอง
คือบุฟเฟ่ต์กินอาหารด้วยบวกกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
ใช่ ครับคือร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจัดโปรในลักษณะนี้นะฮะแล้วปรากฏว่าโดนแจ้งจับนะฮะข้อหาจัดโปรบุฟเฟ่เบียร์โดนค่าปรับไปครึ่งแสน
อืม
เออนะฮะโดนหนักจริงๆนะครับแล้วก็ภาพที่ปรากฏเนี่ยเขาบอกว่านี่แหละตอนนี้นะครับเจ้าของร้านนะฮะถูกจับกุมหลังจากที่ทางร้านขายโปรโมชั่นเบียร์ในบุฟเฟ่แล้วก็บอกว่าตอนนี้ต้องยกเลิกนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นของเขาราคาบุฟเฟ่เนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ
มีเบียร์รวมอยู่ในบุฟเฟ่รายการนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีผู้หวังดีแจ้งร้องเรียนไปจึงต้องมีการยกเลิกนะครับตอนนี้ก็ถูกค่าปรับไปอีกครึ่งแสนภาวะแบบนี้คงยากลำบากนะครับแต่พยายามจะหาเงินมาจ่ายเพื่อประคองธุรกิจของร้านให้เดินหน้าต่อไปได้นะครับดังนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดย้อนกลับมาดูตอนนี้ต้องเห็นว่าการบังคับใช้กฎหมายนะฮะในเชิงการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยค่อนข้างเข้มงวดทีเดียวนะฮะที่ผ่านมามีการดำเนินคดีกับผู้ที่ฝ่าฝืนไปแล้วจำนวนมากแม้กระทั่งกลุ่มดารานักแสดงนะครับหลังจากที่ละเมิดมาตรา
ค่ะ
สามสิบสอง ของพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้ามโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็แสดงชื่อหรือว่าเครื่องหมายที่เป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือว่าเป็นการจูงใจให้คนอื่นเนี่ยมากินดื่มกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่ทำธุรกิจร้านอาหารตรงนี้นะฮะ
ค่ะ อืม คือในกรณีที่เกิดขึ้นทางผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บอกว่าที่ผิดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการโฆษณาไงคะเพราะว่าเขาห้ามตรงนี้เพราะมองว่าเป็นการชักจูงเชิญชวนให้คนเนี่ยมาดื่มมาทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากยิ่งขึ้นแล้วก็รวมไปถึงเจ้าของร้านเนี่ยนะคะที่เขามาโพสต์เนี่ยจุดประสงค์ของเขาคือต้องการจะเตือนแล้วก็หวังดีอยากจะบอกคนอื่นๆที่ทำร้านอาหารเหมือนกันว่าอย่าไปเผลอโฆษณาแบบนี้นะคือจำหน่ายได้แต่ว่าห้ามโฆษณาค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม อืม ครับ และสำคัญเองก็มีส่วนที่มีคนร้องเรียนด้วยเพราะฉะนั้นเองถ้าเกิดเข้าข่ายทั้งสองส่วนนะครับมีการทำโฆษณาในลักษณะโปรโมชั่นแบบนี้และมีผู้ที่ร้องเรียนนะครับก็จะเป็นเหตุชัดเจนแล้วว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะถูกจับแล้วก็ถูกปรับ
อืม
หลักนี้เนี่ยถือว่าไม่น้อยเลยนะครึ่งแสน่
ใช คือมีคนร้องเรียนเข้ามาสำนักงานเขาก็จะไปตรวจสอบนั่นเองนะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำเตือนจาก
ครับ
ผู้ที่ประกอบการนะคะ ร้านอาหารที่เขาเอามาแชร์กันในโลกโซเชียลค่ะ
ครับขณะเดียวกันนะครับสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อเนื่องก็คือแนวทางการบริหารจัดการในช่วงโควิดหลังจากนี้นะครับของทางภาครัฐจะเป็นยังไงต่อไปล่าสุดนี้เองนะครับทางศบคได้มีการต่ออายุพรกฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือนแล้วนะครับพร้อมกันนี้ยังมีแนวทางการอนุมัติการผ่อนปรนเกณฑ์เฟสที่หกสำหรับการอนุมัติให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้าไทยด้วยฮะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับท่านบอกว่าที่ประชุมศบคพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบนะครับทั้งแผนเผชิญหน้าเชิงรับเชิงรุกแล้วก็แผนเผชิญเหตุที่ต้องประสานสอดคล้องกันทุกขั้นตอนเชื่อว่าทุกฝ่ายจะทำงานอย่างเต็มที่นะครับหลังจากนี้เองแม้จะเกิดปัญหากันบ้างก็ขออย่าท้อถอยขอให้อดทนแล้วก็มีความพยายามในการรักษาสมดุลด้านสาธารณสุขเศรษฐกิจและสังคมเป็นสิ่งสำคัญนะครับท่านก็พูดถึงแนวทางการต่ออายุพรกฉุกเฉินไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้แหละฮะขณะเดียวกันคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบคก็บอกว่าที่ประชุมยังเห็นชอบหลักการผ่อนคลายมาตรการเพื่อเปิดให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้าไทยเพิ่มขึ้นในสี่กลุ่มด้วยกันครับมีกลุ่มไหนกันบ้างนะครับก็คือหนึ่งกลุ่มที่เข้ามาแสดงสินค้าสองคือกองถ่ายทำภาพยนตร์ครับสามกลุ่มที่เข้ามารักษาพยาบาล Medical แล้วก็ Wellness Program นะครับรักษาสุขภาพต่างๆด้วย
ค่ะ
รวมถึงสี่กลุ่มที่ถือบัตร Thailand Elite Card ทั้งนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศนะครับแนวทางปฏิบัติเนี่ยก็ต้องมีการสร้างความมั่นใจให้ได้นะฮะก็คือการกักตัวใน alternative quarantine นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดตามกลุ่มที่เดินทางเข้ามาส่วนกลุ่ม Medical and Wellness Program นะครับรักษาพยาบาลหลังจากเข้ามาแล้วจะพักรักษาอยู่ในโรงพยาบาล สิบสี่ วันก็จึงสามารถเดินทางท่องเที่ยวต่อไปในที่ต่างๆได้นะครับส่วนกลุ่มผู้ที่ถือบัตร Thailand Elite Card จะเริ่มนำร่องให้เดินทางเข้าไทยได้ สองร้อย รายส่วนรายละเอียดได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพิจารณาแนวทางต่อไปนะครับดังนั้นเองต้องจับตานะครับกลุ่มหุ้นที่เกี่ยวข้องกับรักษาพยาบาลและกลุ่มสุขภาพน่าจะเป็นกลุ่มที่ได้รับอานิสงส์จากมาตรการชุดนี้นะครับนักวิเคราะห์ก็มองว่าจะเป็นกลุ่มที่ได้รับอานิสงส์มากที่สุดในการประกาศคลายล็อกดาวน์รอบนี้ด้วย
ค่ะถือว่าเป็นการต่ออายุพรกครั้งที่ห้าแล้วนะคะแล้วก็เชื่อว่านี่จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการดูแลควบคุมป้องกันนะคะการแพร่ระบาดของโควิด
ครับ
สิบเก้า ที่มีประสิทธิภาพต่อไปนะคะส่วนการประเมินค่ะเรื่องของการส่งออกที่ได้รับผลกระทบหนักเหมือนกันนะคะในสถานการณ์โควิด
ครับ ครับ
สิบเก้า แบบนี้ค่ะล่าสุดทาง EXIM Bank นะคะก็ประเมินว่าส่งออกของไทยปีนี้เนี่ยนะคะก็จะมีการปรับลดลงนะคะหดตัวลงไป แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะดังนั้นจึงเตรียมออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการส่งออกเพิ่มเติมด้วยคุณพิสิทธิ์เสรีวิวัฒนากรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ EXIM Bank กล่าวว่าธนาคารคาดการมูลค่าส่งออกของไทยทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จะหดตัว แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยธนาคารมีสินเชื่อคงค้างที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหก พันห้าร้อยหนึ่ง ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท หรือ สิบแปดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ขาดทุนสุทธิ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก ล้านบาท จากการตั้งสำรองตามมาตรฐาน ที เอฟ อาร์ เอส เก้า นอกจากนี้ธนาคารได้ออกมาตรการเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการด้านการส่งออกในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาไปแล้วกว่า สี่พันหกร้อย ราย หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ส่งออกทั้งประเทศ รวมวงเงินมากกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทค่ะโดยพักชำระหนี้แก่ลูกค้าเป็นระยะเวลา หก เดือน และออกสินเชื่อประกันความเสี่ยงให้แก่ลูกค้าด้วย
บาทของ Exim เองเนี่ย เราเองก็ตั้งใจว่าเราพยายามที่จะช่วยกลุ่มผู้ประกอบการกลุ่มนี้ ที่เขามีโอกาสที่จะเริ่มค้าขายได้มากขึ้นเนี่ย โดยการที่ออกผลิตภัณฑ์อย่างที่เห็นเราออกไปประมาณสามผลิตภัณฑ์ละเพื่อที่จะช่วยผู้ประกอบการ ให้ได้มีโอกาสเพิ่มวอลุ่มการส่งออกมากขึ้นเมื่อเขามีออเดอร์แล้วก็มีโอกาสนะครับก็ คาดว่าครึ่งปีหลังเนี่ยจะสามารถออกผลิตภัณฑ์ช่วยผู้ประกอบการให้ได้มีโอกาสเพิ่มขึ้นมาก นะครับแต่เพียงแค่ในภาวะเนี้ยกลุ่มลูกค้าเองเนี่ยก็ต้องเองก็มีความระมัดระวัง นะครับในการค้าขายเหมือนกันเพราะว่า คู่ค้าที่สั่งซื้อเขาเนี่ยก็ต้องไปดูว่าเขาได้รับผลกระทบหรือไม่ นะครับ เราแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้พยายามให้มาทำประกันการส่งออกเราเองก็ยินดีนะครับ เป็นบทบาทของเราถ้าลูกค้ารายไหนมีความตั้งใจ แล้วเห็นว่ายังไม่กลับพื้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่สามารถชำระหนี้ได้เต็ม ตามนั้นนะครับก็มีโอกาสยื่นหนี้ไปหรืออาจจะมีโอกาสชำระไปบางส่วนก็ได้ นะครับนั่นคือรูปแบบที่เรากำลังดำเนินการอยู่เพื่อช่วยผู้ประกอบการให้เขามีกระแสเงินสด พอเพียง ในการดำเนินธุรกิจต่อไป
สำหรับครึ่งหลังปีนี้ธนาคารพร้อมออกผลิตภัณฑ์ช่วยกลุ่มธุรกิจส่งออก ได้แก่ Exim for Small Biz หรือบริการประกันการส่งออกสำหรับผู้ประกอบการขนาดย่อม Exim Amazing M Credit สินเชื่อ Exim เสริมทุนธุรกิจขนาดกลาง ให้เงินทุนหมุนเวียนเพิ่มสภาพคล่อง และ Exim Star Credit สินเชื่อ Exim เสริมไทยเก่ง ให้เงินทุนหมุนเวียนสำหรับผู้ส่งออก เอส เอ็ม อี ที่เน้นอุตสาหกรรมเกษตร อาหารและเครื่องสำอาง เพื่อขับเคลื่อนการฟื้นตัวของภาคส่งออกไทยค่ะ
เอาละครับมาดูข่าวที่บรรดาเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขเฝ้ารอ ก็คือโครงการกำลังใจนั่นเองนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ภาครัฐเดินหน้าโครงการเราเที่ยวด้วยกันไปแล้วครั้งนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนโครงการกำลังใจนะครับการเปิดให้ท่องเที่ยวสำหรับกลุ่มอสมนะครับและเจ้าหน้าที่รักษาพยาบาลระดับตำบลนะครับในการลงทะเบียนกันวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้เป็นการเที่ยวฟรีนะฮะสองวันหนึ่งคืนแพ็กเกจรวม
ค่ะ
สองพัน บาทครับนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกบอกว่าโครงการกำลังใจของเจ้าหน้าที่อสมนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยจะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเว็บไซต์นะครับจดไปเลยนะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท เที่ยวปันสุด ไทยนะฮะชัดๆนะครับภาษาไทยนะครับ
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท เที่ยวปันสุข แล้วก็ ดอทไทย หรือบริษัทนำเที่ยวที่ผ่านเกณฑ์จากสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและจดทะเบียนเป็นบริษัทนำเที่ยวก่อนวันที่หนึ่งมกราคมซึ่งจะมีโปรแกรมที่ได้รับการอนุมัติจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับนอกจากนี้เองยังสามารถเลือกบริษัทนำเที่ยวนอกเขตพื้นที่ของตนเองได้เริ่มเที่ยวตั้งแต่ สามสิบ กรกฎาคมจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับคนที่รับสิทธิ์ต้องเป็นผู้ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกระทรวงสาธารณสุข หนึ่งล้านสองแสนรายลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์มือถือโดยมือถือหนึ่งเครื่องสามารถลงทะเบียนได้หนึ่งคนนะครับขั้นตอนง่ายๆนะฮะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังของธนาคารกรุงไทยก็กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับแล้วก็เบอร์มือถือเพื่อรับรหัส โอ ที พี จากนั้นกรอกรหัสแล้วก็ตั้งพินถ่ายบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตนนะครับเมื่อระบบยืนยันความถูกต้องแล้วจะมีการปรากฏไอคอนรูปหัวใจฝากข้อความกำลังใจซึ่งผู้ได้รับสิทธิ์ต้องนำมือถือที่ได้ลงทะเบียนไว้ติดตัวตลอดการเดินทางเพื่อสแกน คิว อาร์ Code ยืนยันตัวตนในวันเดินทางวันแรกนะครับและวันที่สองตามโปรแกรมการท่องเที่ยวที่เลือกไว้หากต้องการเดินทางมากกว่าสอง หนึ่ง สองวันหนึ่งคืนเนี่ยที่เขาให้ฟรีเนี่ยนะฮะก็สามารถทำได้เพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายจะไม่รวมอยู่ในโครงการนี้นะครับส่วนเราเที่ยวด้วยกันอัปเดตกันหน่อยฮะยอดลงทะเบียนรวมตอนนี้ สี่ล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น รายแล้วก็สามารถสำเร็จแล้ว
ค่ะ
สี่ล้านหนึ่งแสน กว่ารายนะครับแต่ในที่นี้เนี่ยน่าสังเกตว่าใช้สิทธิ์โรงแรมแค่กว่า หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าห้องเท่านั้นเป็นที่น่าจับตานะครับว่าก่อนหน้านี้พอข่าวคราวออกมาว่าราคามันแพงกว่าปกติก่อนที่จะมีส่วนลดเนี่ยทำให้คนเนี่ยอาจจะสนใจกันน้อยลงหรือเปล่าเพราะว่ายอดตัวนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะไปได้ช้ากว่าที่คาดการณ์กันไว้ฮะแสนหกเอง
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองมาดูนะคะ ในส่วนของโครงการกำลังใจกันบ้าง
ครับ
ซึ่งโครงการนี้ก็จะมีผู้ประกอบการเข้าร่วมกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน รายเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
วันเสาร์นี้เริ่มต้นลงทะเบียนแล้ว เดี๋ยวติดตามตัวเลขมาฝากคุณผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนช่วงหยุดยาวที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ช่วง ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม มีข่าวดีสำหรับใครที่ต้องการเดินทางนะคะ ไปท่องเที่ยวจังหวัดใกล้ๆเนี่ย ก็จะสามารถใช้เส้นทางนะคะ ขึ้นทางด่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางพิเศษ บุรพาวิถี ทางพิเศษกาญจนาภิเษกได้ฟรีนะคะ ตั้งแต่เที่ยงคืนหนึ่งนาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ไปจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม รวม หก วันเต็มเลยนะคะ ก็จะช่วยแก้ปัญหาการจราจรหรือว่าการแออัดในการจ่ายค่าผ่านทางได้ รวมถึงยกเว้นค่าผ่านทางของทางพิเศษเฉลิมมหานคร ทางพิเศษศรีรัตน์และทางพิเศษอุดรรัตยา สำหรับเส้นทางที่ว่านี้จะยกเว้น ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด กรกฎาคมค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะครับแนวทางการวางแผนการเงินมีความสำคัญแต่ว่าการวางแผนหาที่อยู่อาศัยในช่วงชีวิตบั้นปลายเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญไม่แพ้กันทีเดียว
ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ การวางแผนเรื่องการเกษียณเป็นสิ่งสำคัญไม่ใช่แค่เรื่องค่าใช้จ่ายแต่ว่าเรื่องที่อยู่อาศัยด้วยนะโดยเฉพาะคนที่บอกว่าไม่มีลูกหลานคอยดูแล
ครับ ครับ อืมปัจจุบันนี้สังคมไทยก็ครองความเป็นโสดกันเยอะขึ้น
ค่ะ
และสังคมผู้สูงอายุนะครับก็มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าตอนนี้ระดับประชากรในประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีอายุสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเองการใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายมีความสำคัญอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่อยู่อาศัย
ใช่ค่ะ ค่ะหลายๆคนมองหาว่าจะพักที่ไหนดีที่จะมีเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกมีคนดูแลเราด้วยนะคะล่าสุดนี้ค่ะมีโครงการนะคะที่เป็นของภาครัฐออกมาน่าจะตอบโจทย์ค่ะสำหรับคนวัยเกษียณหลายๆคนที่มองหานะคะ
ครับ ครับ ครับ
เรียกว่าการใช้ชีวิตบั้นปลายที่ถือว่าเหมาะสมแล้วก็สะดวกสบายเลยทีเดียววันนี้เรามีข้อมูลมาฝากกันนะคะไปติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
อืม
ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ หรือมีสัดส่วนประชากรอายุมากกว่า หกสิบ ปี เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ ดังนั้นภาครัฐจึงเตรียมมาตรการรองรับผู้สูงอายุ โดยสร้าง Senior Complex หรือที่พักอาศัยผู้สูงอายุแบบครบวงจรแห่งแรกของไทย ในราคา หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทต่อยูนิต สามารถขอสินเชื่อจากธนาคารได้ และผ่อนไม่เกินเดือนละ ห้าพัน บาท โดยสามารถจองได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบแปด ปีเป็นต้นไปค่ะ
ต้องยอมรับว่าสังคมไทยตอนนี้เป็นในในปัจจุบันเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ คือถ้าตามหลักฐานทางราชการเนี่ยก็ปีหกแปดนะครับก็จะเข้า สู่สังคมผู้สูงวัยนะครับซึ่งก็น่าจะมีประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับที่มอบให้ทางกระทรวงการคลังโดยกรมธนารักษ์เนี่ย เข้ามาบริหารโครงการร่วมกับโรงพยาบาลรามา ในการสร้างที่อยู่อาศัย สำหรับผู้สูงอายุนะครับซึ่งก็จะมีการดูแล กิจกรรมต่างๆหรือสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อทาง สุขภาพร่างกายของผู้สูงอายุเนี่ย มีกิจกรรมสันทนาการอะไรต่างๆนะครับซึ่งซึ่งก็จริงๆโครงการผู้สูงอายุเนี่ยก็มีมีหลายหน่วยงานดำเนินการนะครับ แต่อย่างของธนารักษ์เนี่ยผมคิดว่าเป็นหน่วยงานเดียวที่ อยู่ใกล้โรงพยาบาล นะครับแล้วก็มีความ ใกล้ชิดกับบุคลากรทางแพทย์นะครับแล้วเราก็จะมีการบริหารโดยมืออาชีพ ที่จะดูแลผู้สูงอายุ
โครงการ Senior Complex บางพลี สร้างอยู่บนที่ดินราชพัสดุในจังหวัดสมุทรปราการ มีเนื้อที่กว่า เจ็ดสิบสอง ไร่ แบ่งเป็นโซนโรงพยาบาลขนาด สี่ร้อย เตียง เพื่อดูแลผู้สูงอายุที่มีอาการเจ็บป่วย หรืออยู่ในระยะสุดท้าย โดยคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี โซน Nursing Home ขนาด ห้าร้อย เตียง สำหรับผู้สูงอายุที่ต้องดูแล และโซนที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุทั่วไปค่ะ
อันดับแรกก็เรียนว่านอกจากว่าธนารักษ์เนี่ยเข้ามาดำเนินการเกี่ยวโครงการนี้เนี่ยธนารักษ์ก็ยังหาสินเชื่อ ในเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีแบงก์รัฐอยู่สามแบงก์นะครับในการที่เข้ามาปล่อยสินเชื่อนะครับมีทั้งออมสินทั้ง กรุงไทยทั้งอาคารสงเคราะห์นะครับซึ่งเรากำลังขออัตราดอกเบี้ยราคาพิเศษอยู่ นะครับราคาอันนี้ซึ่งซึ่งอาคารผู้สูงอายุเนี่ยจะมีเนื้อที่ประมาณสามสิบห้าตารางเมตร นะครับแล้วราคาเนี่ยเราตั้งไว้เริ่มต้นที่ล้านแปด นะครับก็ล้านแปดล้านเก้าอะไรประมาณนี้ครับ แล้วเราก็อยากจะให้ผ่อนเนี่ยเดือนไม่เกินห้าพัน นะครับสัญญาสัญญาที่อยู่เนี่ยคือสามสิบปีบวกๆนะครับก็คิดว่าน่าจะสร้างแรงจูงใจนะให้ผู้สูงอายุเนี่ยเข้ามาก็ผมขอย้ำว่า ศูนย์นี้ไม่ใช่ศูนย์เพื่อนำผู้สูงอายุมาอยู่รวมกัน นะครับ ซึ่งสถานที่เหล่านี้หาได้ไม่ยากแต่แต่กิจกรรมผมว่าสำคัญนะครับในการที่จะดูแลผู้สูงอายุให้มีความสุขรักษาสุขภาพแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือใกล้ชิดบุคลากรทางแพทย์ด้วยครับ
สำหรับเงื่อนไขผู้สูงอายุที่จะเข้ามาอยู่อาศัย ต้องมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และสามารถดูแลตัวเองได้ จะได้สิทธิ์เข้าพักตลอดชีวิต ภายในจะมีบริการขั้นพื้นฐาน เป็นแพ็กเกจจากโรงพยาบาลรามาธิบดี และมีพยาบาลดูแลทุกตึก โดยโครงการคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
โครงการ Senior Complex เนี่ยธนารักษ์ก็มีเนื้อที่อยู่ยี่สิบไร่ เราก็จะมีเฟสสองอาจจะเพิ่มพื้นที่ไปอีกสามสิบไร่ห้าสิบไร่ เพื่อจะรองรับเฟสสองเฟสสามนะครับแต่ต้องดูผลตอบรับก่อนนะว่า จากการที่เรามีทั้งหมดเก้าร้อยยูนิตเนี่ยจะมีพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามาจองเท่าไหร่ ถ้าเกิดไม่เพียงพอเราก็จะเปิดเฟสสองต่อไปอันนี้ไม่จุดเริ่มต้นนะครับผมคิดว่า ตอนนี้ในวงการสาธารณสุขของบ้านเราเนี่ยผมคิดว่าติดระดับโลกไปแล้วนะครับ เราคิดว่าจุดนี้อาจจะเป็นจุดแข็งหนึ่งแล้วก็ถ้าโครงการนี้ประสบความสำเร็จ พี่น้องประชาชนผู้ผู้สูงอายุเนี่ยมามาจองกันเยอะๆนะครับ เราอาจจะมองถึงว่าเราอาจจะมีดูแล นะครับชาวต่างชาติผู้สูงอายุเช่นเดียวกัน นะครับอาจจะมีการเปิดเฟสอันนี้เข้ามานะครับแล้วเพื่อราคาก็อาจจะสูงกว่านี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าอาจจะนำมาซึ่งรายได้เข้าเป็นรายได้รัฐด้วย
ที่พักผู้สูงอายุนับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่วางแผนเกษียณ โดยเฉพาะคนโสดหรือคนที่ไม่มีลูกหลาน ให้มีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแล มีกิจกรรมสันทนาการเพื่อฟื้นฟูร่างกาย และมีสังคมเพื่อนวัยเดียวกันไว้พูดคุยไม่ให้เหงาค่ะ
นั่นแหละครับมีความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะว่าคนเราพอมีอายุที่สูงขึ้นเนี่ยอาจจะมีเรื่องของภาวะความเหงา
อืม
การอยู่เป็นสังคมแบบนี้จะมีเพื่อนคุยนะครับและที่สำคัญอยู่ใกล้มือหมอด้วย
ค่ะและนี่เฟสแรกเท่านั้น
ครับ
เก้าร้อย ยูนิต ถ้าเกิดได้รับการตอบรับดีอาจจะมีขยายเฟสต่อไปรวมถึงรับชาวต่างชาติก็เป็นไปได้ด้วย
ครับ น่าสนใจนะครับลองติดตามรายละเอียดดูนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับปัจจัยด้านการลงทุนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ย่อลงมาเกือบ ยี่สิบ จุดนะครับได้รับผลกระทบความกดดันจากความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนแต่ว่าวันนี้เองมีข่าวคราวเรื่องที่สหรัฐอาจจะมีการจัดเตรียมมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระลอกใหม่นะครับกว่า หนึ่งล้านล้านดอลลาร์จะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยยังไงนะครับช่วงหน้าติดตามกันครับ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะครับย่อลงมาเกือบเกือบยี่สิบจุดนะครับปิดตลาดที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด จุดมีความกังวลเรื่องของแนวโน้มผลประกอบการนะครับไปจนถึงเรื่องความขัดแย้งรอบใหม่ระหว่างสหรัฐกับจีนเรื่องของการปิดสถานทูตภายในเมืองต่างๆด้วยนะฮะจะเป็นยังไงต่อไปหลังจากที่เช้าวันนี้ตลาดหุ้นของดาวโจนส์กลับมาบวกขึ้นมาได้นะครับเพราะว่ามีแรงส่งความคาดหวังมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวันนี้เองเราจะมีการพูดคุยนะครับกับทางคุณถนอมศักดิ์
ใช่ค่ะ
สหรัฐชัยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยซิมิโก้จำกัดครับสวัสดีครับคุณถนอมศักดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณตาครับสวัสดีครับคุณวีครับ
ค่ะ
ครับประเมินโมเมนตัมหุ้นไทยเช้าวันนี้มีโอกาสฟื้นตัวไหมฮะ
เช้านี้ถ้ามองในภาพรวมนะครับถ้าเราดูการเปิดตลาดหุ้นเอเชียเช้านี้ส่วนใหญ่ก็เปิดเขาเรียกว่าคละกันหรือผสมผสานกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
นี่คือประเทศที่บวกก็มีเช่นฮ่องกงนะครับสิงคโปร์ประเทศที่ลบก็จะมีพวกอย่างเกาหลีใต้ไต้หวัน วัน
อืม
ครับ
นี้ญี่ปุ่นปิดนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าในเรื่องของปัจจัยจริงๆปัจจัยแวดล้อมปัจจัยเดียวกันแต่ว่าตลาดหุ้นที่ตอบรับเนี่ยมันก็จะตอบในเชิงเขาเรียกว่าคละกันไป
ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้สิ่งที่เราให้ความสำคัญสูงสุดสำหรับประเทศไทยก็คือว่ากรณีจีนกับตัวของทางอเมริกาซึ่งถ้าเรามองในภาพใหญ่นะครับว่ามันเป็นความหนึ่งในความตึงเครียดดีกว่า
ครับ
ระหว่างจีนกับ
ครับ
อืม
สหรัฐจริงๆเนี่ยมันมีมาเขาเรียกว่าตลอดช่วงของหลายเดือนที่ผ่านมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
เหตุผลที่คนคิดว่ามันมีประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าคุณทรัมป์เองตอนนี้คะแนนเสียงแกแพ้คุณไบเดนค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
ครับ
เขาก็เลยเชื่อว่าในที่สุดแล้วคุณทรัมป์แกก็ต้องหาประเด็นเกี่ยวกับการโจมตีจีนขึ้นมาแล้วก็ นำไปสู่ในเรื่องของการค้าโลกที่อาจจะมีปัญหา ผมคิดว่าประเด็น
ครับ
อืม
การปิดสถานกงสุลนะครับเมื่อวานนี้โดยเหตุผลว่าอาจจะมีเขาเรียกว่ามีการเป็น spy หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็เป็นข้อ
ค่ะ
อืม
อ้างจากอเมริกาซึ่งผมคิดว่ามันก็คงจะยืดเยื้อเพราะว่าทางอเมริกาเองก็อยากให้มันยืดเยื้อเพื่อที่จะทำให้มีคะแนนเสียงของทางคุณทรัมป์ดีขึ้นก็เลยอยากให้ทุกคนเขาเรียกว่ารับรู้ประเด็นพวกนี้ไว้ก่อนเลยนะครับว่าคงยังมีต่อเนื่องแล้วก็คงยังไม่จบสิ้นแต่ถามว่ามันจะไปสู่ขั้นรุนแรงเลยหรือเปล่าเนี่ยเราจะเห็นว่าทั้งสองประเทศก็ยังไม่กล้าที่จะแบบ
ค่ะ
ขั้นสุดท้ายแบบว่ามีการปิดหรืออะไรก็ตามที่มันรุนแรงจริงๆผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเกมทางการเมืองมากกว่าเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อย่างน้อยเมื่อวานนี้เราก็รับรู้ไประดับหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องที่สองนะครับผมเชื่อว่าที่จะเป็นข่าว
อืม
เชิงลบก็คือว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดในโลกตอนนี้ปรากฏพุ่งค่อนข้างจะแรงนะครับไม่ว่า
ค่ะ
จะเป็นในอเมริกาในบราซิลหรือว่าแม้กระทั่งในญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งฮ่องกงก็ตามตอนนี้ก็คิดว่ามีความเสี่ยงแต่ว่าข่าวดีก็คือวัคซีนเราคิดว่าคงจะได้ปลายปีนี้นะมันก็
ค่ะ
ครับ
เลยทำให้ความเสี่ยงด้านนี้ลดลงอีกการหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นลบของไทยคือผลประกอบการปรากฏว่ากลุ่มแบงก์ประกาศออกมาเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับส่วนใหญ่
ครับ
จะต่ำกว่าคาดการณ์เป็นหลักมากกว่าเพราะนั้นก็สะท้อนทำให้ตัวของหุ้นไทยเนี่ยอาจจะมีการขาขึ้นจำกัดเพราะนั้นทำให้วันนี้ผมเชื่อว่าหุ้นไทยนะครับ ยังอยู่ในโซนของการเขาเรียกว่าอาจจะมีการย่อตัว
ครับ
แนวรับสำคัญก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ จุดซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเส้นค่าเฉลี่ย moving สำคัญ
ครับ
นะไม่ควรจะหลุดแนวรับนี้ขณะเดียวกันเนี่ยแนวต้านสำคัญนะครับก็ยังผ่านไม่ได้ก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดคิดว่ากรอบของหุ้นก็ยังอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จุดนะครับการลงทุนช่วงนี้พยายามเน้นหาหุ้นที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
คาดว่าจากรายงานผลกำไรออกมาดีนะครับเช่นตัวของ
ครับ
ซี พี เอฟ นะครับหรือว่าหุ้นที่เขาเรียกว่ากำไรมีโอกาสเติบโตสูงพวกนี้น่าจะมีโอกาสที่ปรับขึ้นได้ดีกว่าขณะเดียวกันหุ้นที่ต้องระวังก็คือ
อืม
หุ้นที่อิงเกี่ยวกับเขาเรียกว่า global play นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะมีการอ่อนไหว
ครับ
กับเรื่องของจีนของทางการเมืองกลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มในเรื่องของปิโตรเคมีครับกลุ่มเกี่ยวกับสินค้าโภคภัณฑ์ทั้งหลายและน้ำมันเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มีโอกาสที่จะอ่อนไหวในเชิงลบนะครับหุ้นอื่นๆนะครับก็อย่างที่เรียนไปแล้วว่าอาจจะหาหุ้นปันผลระหว่างกาลด้วยเพราะว่าพอหมด มันประกาศงบรอบนี้มันจะมีหลายบริษัทยกเว้นแบงค์นะครับที่จะมีการประกาศจ่ายปันผล ก็พยายามหาหุ้นปันผลในเรื่องของกรณีที่เขาเรียกว่าคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ อืมตัวไหนดีคะ
อืม
ถ้าเป็นหุ้นปันผลให้คุณถนอมศักดิ์แนะนำเลือกสักหนึ่งตัว
ปกติเราจะเลือกตัวของ InTouch นะครับเพราะว่าเป็นหุ้นที่มีปันผลสม่ำเสมอแล้วก็ยังมีส่วนลดเมื่อเทียบกับราคาเขาเรียกว่า
ครับ
full value ของเขา fair value ของเขาเนี่ยประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ชอบ InTouch เป็นตัว top pick ของเราในเรื่องของหุ้นปันผลเข้าใจเขาเรียกว่า
ค่ะ
หกเดือนครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าคนอื่นที่ชอบในเรื่องของหุ้นที่เขาเรียกว่า ปลอดภัยสูงก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Infra Fund ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Just Eat หรือว่าตัวของ จิฟ นะครับพวกนี้ก็ให้ปันผลระดับประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ สูงกว่านั้นก็อันนี้ก็แล้วแต่คนที่ชอบเมื่อกี้ผมเรียนนิดนึงลืมไปมันมีเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
รายงานของ เอฟ เอ็กซ์ Report ของทางด้านของอเมริกาครับซึ่ง
ครับ
ค่ะ
ปกติพอเขาจบกลางปีเนี่ยเขาจะมีการประกาศว่าประเทศไหนบ้างที่มีความเสี่ยงซึ่งมันจะมี criteria อยู่ สองสาม เรื่อง
ค่ะ
ไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะติดในเรื่องของ report ครั้งนี้นะครับผลกระทบก็คือว่าจะทำให้ไทยเองจะต้องมีการเจรจากับอเมริกาในเรื่องเกี่ยวกับพยายามเขาเรียกว่าเกณฑ์ที่เคยเกินก็พยายามไม่ให้เกินไม่
อืม
ครับ
เช่นนั้นเองอเมริกาก็อาจจะมีการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากไทยได้อันนี้ก็จะเป็นเชิงลบนิดนึงกับตลาดหุ้นไทยเขารวมๆนะผมมองภาพตอนนี้ภาพลบจะมีมากกว่าภาพบวกนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ภาพบวกที่ผมดูมีอย่างเดียวตอนนี้ก็คือว่า กำลังซื้อของคนในประเทศยังดีอยู่หุ้น
ค่ะ
อืมอืม
ขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยยังปรับขึ้นกันได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมก็เลยมองว่าการอ่อนตัวในรอบนี้ก็ยังเป็นจังหวะในการ
ครับ
selective buy ได้ครับ
ครับโอเควันนี้ชัดเจนครบถ้วนครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ชัดเจนนะครับช่วงนี้อาจจะมีข่าวลบมากกว่าข่าวบวกนะฮะเน้นเลือกหุ้นที่มีปันผลดีๆแล้วก็แนวโน้มผลดำเนินงานมีโอกาสเติบโตได้
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการเราแล้วนะคะรายการต่อไปรับชม
ครับ
Pop News Daily ค่ะ
เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ